ดหนึ่งอยู่ป้าเขาบอกให้เก็บไปให้อยู่ยังไม่เก็บนะคะทุกคนได้แก่นู่น ว้าว แต่เราก็อยากเก็บคน เราก็ไม่อยากใช้เนาะทุกคนค่ะเราก็ไม่อยากใช้ เดี๋ยวเราจะมาปลูกพริกอยู่โพนนี้ค่ะทุกคนปลูกพริกไปนะคะทุกคนโครงนะคะทุกคนบ้งเยอะค่ะ เนาะ ใครมีอะไรจะแนะนำเรากับเกี่ยวกับการเกษตรแนะนำได้นะคะทุกเติบโตแล้วค่ะทุกคนเริ่มเติบโตแล้วแล้วก็เลยพามาถ่าย นะคะทุกคนพามาถ่ายดูเนาะนางเริ่มเติบโตแล้วเห็นไหม สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเราก็เอาหญ้าข้าวโพดเสร็จแล้วนะคะทุกคนเราจะพาทุกคนมาดูข้าวโพด นางเริ่มแต่ก็ ยัง ไม่ เริ่มเกิดอีกเหมือนเดิมเนาะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเราก็เอาหญ้าข้าวโพดเสร็จแล้วนะคะทุกคนเราจะพาทุกคนมาดูข้าวโพด นางเริ่มนะคะทุกคน ว้าวเห็นไหมบ้งลงค่ะทุกคนแต่เราก็ไม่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 นะคะทุกคนไม่ไม่ นะคะทุกคนค่ะ บงเริ่มบน เราก็ไม่อยากใช้เนาะทุกคนค่ะเราก็ไม่อยากใช้ เดี๋ยวเราจะมาปลูกพริกอยู่โพนนี้ค่ะทุกคนปลูกพริกไปนะคะทุกคน ว้าวเสร็จแล้ว เดินไปดูอะไรอีกเดินไปดูป่ารกๆก่อนนะคะทุกคน ดูให้แก่กว่านี้อีกสักนิด เราก็คุยไม่เก่งพูดไม่เก่งนะคะทุกคน ตกไม่ตกแค่สองวันแค่นั้นเนี่ยน่าจะทำนาได้อยู่นะคะทุกคนตรงนี้เป็นร่องน้ำ เป็นร่องน้ำนะคะทุกคน ดูกิ้ว เห็นไหมคะทุกคนพริกก็ โอเคอยู่นะว้าวนั่น นั่นไง ชุบชุบนี่ก็เริ่มเติบโตค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเราก็เอาหญ้าข้าวโพดเสร็จแล้วนะคะทุกคนเราจะพาทุกคนมาดูข้าวโพด นางเริ่มอันนี้ก็ประมาณเดือนหนึ่งแล้วค่ะทุกคนประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะคะใส่ปุ๋ยรอบสองแล้วค่ะรอแต่นางจะออกดอกแล้วนะคะเห็นไหมคะทุกคนพริกก็ โอเคอยู่นะว้าวนั่น นั่นไง ชุบชุบนี่ก็เริ่มเติบโตค่ะลงนะคะทุกคนบ้งเยอะค่ะ เนาะ ใครมีอะไรจะแนะนำเรากับเกี่ยวกับการเกษตรแนะนำได้นะคะทุกนิดหนึ่งอยู่ป้าเขาบอกให้เก็บไปให้อยู่ยังไม่เก็บ นะคะทุกคนได้แก่นู่น ว้าว แต่เราก็อยากเก็บแหละทุกคน ก็ไม่มีแล้วไม่ตกแค่สองวันแค่นั้นจุดตรงนี้ตรงนี้ก็เอาออกให้เสร็จแล้วคิ้วๆเดี๋ยวเราก็จะพาเดินเลาะดูนะว่าโซนไหนจะเอาได้บ้างค่ะทุกคนคิ้วๆหาทุกคนเดี๋ยวก็เริ่มออกแล้วนะคะทุกคนเนาะเราใส่ปุ๋ยให้รอฝนกระนำลงมาอีกนิดหนึ่งอยู่ป้าเขาบอกให้เก็บไปให้อยู่ยังไม่เก็บนะคะทุกคนได้แก่นู่นว้าวแต่เราก็อยากเก็บคิ้วเราก็ไม่มีทีนี้เราก็เดินหาพริกอีกหัวนี่ไงพาทุกคนไปเดินดูไปเรื่อยๆเนาะทุกคนค่ะชมวิวชิวชัดไปหน่อยนะคะทุกคนค่ะรอฝนอย่างเดียวนิดๆแต่ก็ไม่เป็นไรอย่าเพิ่งให้ตกเลยอย่าเพิ่งให้ตกเลยค่ะแต่ก็ยังไม่เริ่มเกิดอีกเหมือนเดิมเนาะนะคะทุกคนว้าวเห็นไหมบงลงค่ะทุกคนแต่เราก็ไม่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 นะคะทุกคนไม่ไม่นะคะทุกคนค่ะบงเริ่มคิ้วเราก็ไม่มีทีนี้เราก็เดินหาพริกอีกหัวรอฝนอย่างเดียวนิดๆแต่ก็ไม่เป็นไรอย่าเพิ่งให้ตกเลยอย่าเพิ่งให้ตกเลยค่ะนะคะทุกคนว้าวเห็นไหมบงลงค่ะทุกคนแต่เราก็ไม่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 นะคะทุกคนไม่ไม่นะคะทุกคนค่ะบงเริ่มคิ้วเราก็ไม่มีทีนี้เราก็เดินหาพริกอีกหัวเห็นไหมคะทุกคนพริกก็โอเคอยู่นะว้าวนั่นนั่นไงชุบชุบนี่ก็เริ่มเติบโตค่ะเติบโตแล้วค่ะทุกคนเริ่มเติบโตแล้วแล้วก็เลยพามาถ่ายนะคะทุกคนพามาถ่ายดูเนาะนางเริ่มเติบโตแล้วเห็นไหมนั่นแหละเก็บออกไม่เก็บออกแล้วมันจะพริกนี้แบบยังไงอะเอาไว้สุกไม่ได้อะทุกคนค่ะนี่ทุกคนเดี๋ยวก็เริ่มออกแล้วนะคะทุกคนเนาะเราใส่ปุ๋ยให้รอฝนกระนำลงมาอีกนะคะทุกคนว้าวเห็นไหมบงลงค่ะทุกคนแต่เราก็ไม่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 นะคะทุกคนไม่ไม่นะคะทุกคนค่ะบงเริ่มเราก็คุยไม่เก่งพูดไม่เก่งนะคะทุกคนตกไม่ตกแค่สองวันแค่นั้นเราก็คุยไม่เก่งพูดไม่เก่งนะคะทุกคน ตกไม่ตกแค่สองวันแค่นั้นคิ้วเราก็ไม่นี่ อันนี้เราก็เดินหาพริกอีกหัวเติบโตแล้วค่ะทุกคนเริ่มเติบโตแล้วแล้วก็เลยพามาถ่าย นะคะทุกคนพามาถ่ายดูเนาะนางเริ่มเติบโตแล้วเห็นไหม เอาไว้ดิบได้อยู่ค่ะเอาไว้ดิบกินดิบได้อยู่ไม่งั้นจะเน่า โอเคนะคะคุณ เอ ไอ Facebook ก็มันเติบโตแล้วค่ะทุกคนเริ่มเติบโตแล้วแล้วก็เลยพามาถ่าย นะคะทุกคนพามาถ่ายดูเนาะนางเริ่มเติบโตแล้วเห็นไหม รงนะคะทุกคนบงเยอะค่ะ เนาะ ใครมีอะไรจะแนะนำเรากับเกี่ยวกับการเกษตรแนะนำได้นะคะทุกค่ะทุกคน ก็ไม่มีแล้วไม่ตกแค่สองวันแค่นั้นจุด ตรงนี้ ตรงนี้ก็เอาออกให้เสร็จแล้วค่ะทุกคน อันนี้ก็เริ่มจะออกดอกแล้วค่ะทุกคนค่ะเริ่มจะออกดอกแล้วนะคะเห็นไหม เนาะว้าวเสร็จแล้ว เดินไปดูอะไรอีกเดินไปดูป่ารกๆก่อนนะคะทุกคน ดูให้แก่กว่านี้อีกสักนิดคิวเราก็ไม่นี่ อันนี้เราก็เดินหาพริกอีกหัวแต่ก็ ยัง ไม่ เริ่มเกิดอีกเหมือนเดิมเนาะ เราก็คุยไม่เก่งพูดไม่เก่งนะคะทุกคน ตกไม่ตกแค่สองวันแค่นั้นแหละทุกคน ก็ไม่มีแล้วไม่ตกแค่สองวันแค่นั้นจุด ตรงนี้ ตรงนี้ก็เอาออกให้เสร็จแล้วเห็นไหมคะทุกคนพริกก็ โอเคอยู่นะว้าวนั่น นั่นไง ชุบชุบนี่ก็เริ่มเติบโตค่ะเดินดูไปเรื่อยๆนะคะทุกคนว้าวลำใหญ่นะคะทุกคน ตรงว้าวเสร็จแล้ว เดินไปดูอะไรอีกเดินไปดูป่ารกๆก่อนนะคะทุกคน ดูให้แก่กว่านี้อีกสักนิดว้าวเสร็จแล้ว เดินไปดูอะไรอีกเดินไปดูป่ารกๆก่อนนะคะทุกคน ดูให้แก่กว่านี้อีกสักนิดคิวเราก็ไม่นี่ อันนี้เราก็เดินหาพริกอีกหัวอันนี้ก็ประมาณเดือนหนึ่งแล้วค่ะทุกคนประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะคะใส่ปุ๋ยรอบสองแล้วค่ะรอแต่นางจะออกดอกแล้วนะคะรอบสองรอบสามนะคะทุกคนรอฝนกระหน่ำออกมา มา คิ้วๆเดี๋ยวเราก็จะพาเดินเลาะดูนะว่าโซนไหนจะเอาได้บ้างค่ะทุกคน คิ้วๆหาทุกคน อันนี้ก็เริ่มจะออกดอกแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ เริ่มจะออกดอกแล้วนะคะ เห็นไหม เนาะคน เราก็ไม่อยากใช้เนาะทุกคนค่ะ เราก็ไม่อยากใช้ เดี๋ยวเราจะมาปลูกพริกอยู่โพนนี้ค่ะ ทุกคนปลูกพริกไปนะคะ ทุกคนคิ้วเราก็ไม่นี่ อันนี้เราก็เดินหาพริกอีกหัวเผื่อได้กินเนาะทุกคนค่ะ นี่ไงแต่อันนี้ก็โอเคแล้วค่ะ เริ่มออกดอกแล้วค่ะ ทุกคน นี่เราก็เอาไว้ที่เป็นที่เดินนะคะ ทุกคนค่ะ คิ้วนะคะ ทุกคน ว้าวเห็นไหมบงลงค่ะ ทุกคนแต่เราก็ไม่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 นะคะ ทุกคนไม่ไม่ นะคะ ทุกคนค่ะ บงเริ่ม สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ เราก็เอาหญ้าข้าวโพดเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเราจะพาทุกคนมาดูข้าวโพด นางปลื้ม คิ้วๆเดี๋ยวเราก็จะพาเดินเลาะดูนะ ว่าโซนไหนจะเอาได้บ้างค่ะทุกคน คิ้วๆหานี่ไงพาทุกคนไปเดินดูไปเรื่อยๆเนาะทุกคนค่ะ ชมวิวทิวทัศน์ไปหน่อยนะคะ ทุกคนค่ะเนี่ยน่าจะทำนาได้อยู่นะคะ ทุกคนตรงนี้เป็นร่องน้ำ เป็นร่องน้ำนะคะ ทุกคน กิ้ว นั่นแหละเก็บออก ไม่เก็บออกแล้วมันจะ พริกนี้แบบยังไงอะเอาไว้สุก